นี่ เพราะว่า
เพราะอันภาษาอังกฤษนั่นเราบ่เรียนบ่เข้าใจเลยต้องให้พ่อมาสอน เพราะมันการบ้านหรอกลูกหลานแค่บ่เข้าใจซื่อๆ ตอนนี้อันนี้แม่ส่งมาให้ล่ะ
ทุกคนปิดไมค์นะคะ ทุกคนปิด
พ่อเราเฮ็ดสมุดแล้วข้อนี้บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องใส่ในสมุดหรอก
ใครพิมพ์ว่า
หลังจากนี้นะคะ คุณครูจะทำการบันทึกวิดีโอนะคะ ใครมีอะไรหลุดมาเดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ดูกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเรียนเรื่องมาตราแม่กงกันนะคะ มาตราแม่กง
แม่กงมาแล้ว
มาตราแม่กงนะคะ
หน่วยการเรียนรู้ที่สามารถตามแม่กง
ฮัลโหลค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรเรียนวิชาอะไร เดี๋ยวก่อนหาฉัน
ยังไม่ว่างนะคะพอดีว่าเราติดคลาสอยู่อะค่ะ
เรียนไปก่อน
เมื่อยนะ
ฮะ
เมื่อย
อะไรนะ
เด็กๆดู
เหนื่อย
มีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่หน้าจอเด็กๆ
กระรอกหรือเปล่า
กับนก
กระรอกนกเอี้ยว
นกกระรอก
แมวกับนก
ไหนแถวบ้านใครมีกระรอกบ้าง ยกมือ
แล้วก็เขียนว่าหน่วยการเรียนรู้
เยอะมาก
นอกเหนือจากกระรอกตัวนี้เราก็จะเรียกว่าอะไร
ที่สาม
อีกา
อีกาเหรอตัวสีน้ำตาลนะ
อีกา นกพิราบ
เหี่ยวนั่นเองอ่ะพร้อมแล้วทุกคนปิดไมค์ค่ะพร้อมแล้วทุกคนปิดไมค์นะคะ
นกแก้ว
เราจะเริ่มเรียนมาตราแม่กงแล้วเนาะ
พ่อแม่
มาดูเลยนะคะ มาตราแม่กงนะคะ
อันนี้มันมีวิธีการเล่น
โอ้ยมีคนคุยอ่ะ จิระที
ดูหนังสือนู่นไม่ต้องเอามาให้พ่อดูแค่
ไอ้จิรายุทธปิดไมค์ก่อน
เล่นของเล่นมันไม่เหนื่อยทำการบ้านมันโคตรจะเหนื่อย
จิรายุทธปิดไมค์ค่ะลูก
ต้องเรียนแล้วมั้ง
จิรายุทธได้
ต้องเอาสมุด ครู
ไม่ต้องค่ะ
ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ เด็กๆก็จะอ่านออกเสียงคำและคำคล้องจองนะคะ แล้วก็อธิบายความหมายของคำคัดลายมือได้ แล้วก็สะกดคำได้ถูกต้องด้วยนะคะ เรามาดูกันเลย มาตากงนะคะ หรือแม่กง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ คำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะในมาตรานี้เราจะเรียกว่า ตัวสะกดตรงมาตรานะคะมีงองูตัวเดียวเท่านั้นเป็นตัวสะกดนะคะ เราลองมาดูกันเลยนะคะนะมาตรากงนะคะที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น
เฮ็ดหยังให้กิน
เช่น ลิง
เอาอะไรหิวหรอ
กุ้ง ถุงถัง
หิวกับพัดไปที่ปีเนี่ยพัดมักกะโรนี่เนี่ย
ตึงตัง นะคะ คำในมาตรากงที่ประสม
หิวขนม
เดี๋ยวจะไปซื้อให้เดี๋ยวจะไปซื้อให้
ยาว เช่น เดี๋ยวทีนี้คุณครูจะเรียกชื่อนักเรียนนะคะในการอ่าน
ก็ได้
เอภาคินอยู่ไหมคะภาคิน
ต่อมือนี้เขาเป็นสีชมพูเด้อ
ภาคินอยู่ไหมคะ อาชีรดาค่ะอาชีรดา
อยู่ค่ะ
อาชีรดาอ่านให้คุณครูฟังหน่อยค่ะคำในมาตรากงที่ประสมสระเสียงยาวมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย
ช้าง
ช้างถูกต้องต่อไปณภัสสรค่ะณภัสสร ต่อจากคำว่าช้างคือคำว่าอะไรคะ
คำว่า คางค่ะ
คออางอคางไม่เอก ข้างถูกต้องค่ะต่อไป จิรายุทธค่ะจิรายุทธ จิรายุทธอ่านต่อจากคำว่าข้างคือคำว่าอะไรคะ จิรายุทธ โอ้จิรายุทธไม่ได้ยินเสียงแน่เลยกานภัทรค่ะกานภัทร กานภัทรอ่านคำที่ต่อจากคำว่าข้างคือคำว่าอะไรเอ่ย
ขอเอียง ครับ
ถูกต้องค่ะสอเอียงงอเสียงต่อไปนะคะ พันเทพค่ะ อ่านต่อจากคำว่าเสียงคือคำว่าอะไรคะ
กุ้งครับ
ยุงนะคะยุงในที่นี้ก็คือนกชนิดหนึ่งนะคะ เก่งมากไปต่อกันเลยนะคะไปต่อกันเลย เด็กๆดูนะคะ คำในมาตรากงนะคะเรามาฝึกอ่านกันนะคะฝึกอ่านกัน เด็กๆนะคะปิดไมค์นะคะปิดไมค์แล้วอ่านตามคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามทีละคนเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะเริ่มจากคำแรกนะคะ สิงโต แตงกวาก้างปลาเส้นตรงแต่งตัว กล้องกระถางมะเฟืองสีทองผ่องใส ใบตองกองฟางข้างเคียงระวังขึงขัง ฝั่งน้ำ ตำลึงร้องเพลงเก่งจริง ไฟ
สิ่งจริง
ใส่กล่อง
ผิงไฟ
มองดู
ขีดจัน
สีเหลืองเมืองไทยไก่โต้งโครงเคลงเกรงใจ ห่วงยาง ทันไหมคะ
ทันค่ะ
โอเคปิดไมค์นะคะต่อไปนี้นะคะครูจะเรียก
ทันครับ
นะคะเริ่มจากธีระเมธค่ะธีระเมธ
เขาเขียนเยอะ
ธีระเมธอยู่ไหมคะ ปกรณ์เกียรติค่ะปกรณ์เกียรติ ปกรณ์เกียรติอยู่ไหมคะ อ่ะนีรชาค่ะนีรชาเปิดไมค์ค่ะนีรชาเปิดไมค์ค่ะ นีรชาคะคำแรกให้นีรชานะคะอ่านแถวแรกในแนวนอนเลยนะคะ เริ่มจากคำว่าสิงโตค่ะพร้อมแล้วนีรชาไปเลยค่ะ
สิงโตแตงกวางก้างปลาเส้นตรง
เก่งมากค่ะต่อไปค่ะภาคินอ่านแถวที่สองนะคะเริ่มจากคำว่าแต่งตัวค่ะ ภาคินเปิดไมค์ค่ะ ภาคินครับภาคินเปิดไมค์หน่อยลูกครูแมวไม่ได้ยินเสียงภาคินลูก ภาคินพร้อมแล้วภาคินเริ่มค่ะลูกแต่งตัว เพื่อนๆได้ยินเสียงภาคินไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ยินได้ยินครับครับ
อ้าวเดี๋ยวเอาใหม่นะภาคินเดี๋ยวภาคินลองดูไมค์ของภาคินก่อนนะคะต่อไปไปที่กรกฎค่ะกรกฎอ่านบรรทัดที่สองแทนภาคินเมื่อกี้นี้นะคะแต่งตัว
แต่งตัว กล้อง กระถาง มะเฟือง
เก่งมากค่ะต่อไปกิษณพลค่ะกิษณพลอ่านแถวที่สามค่ะ
สีทอง ผ่องใส
เก่งค่ะ
ใบตอง
ถูกต้องค่ะ
ฟาง ฟอง
ใบตองและอะไรต่อคะ ปอง
กอง ฟาง
ฟางถูกต้องค่ะ
ยัง
ต่อไปนะคะ มีอยู่ชื่อหนึ่งนะคะใช้คำว่า user นะคะไม่มีเปลี่ยนชื่อนะคะรบกวนเปลี่ยนให้ด้วยเนาะ อ้าวอาชิรดาอาชิรดาอ่านแถวที่3ค่ะสีทอง
สีทองผ่องใสใบตองกองฟางค่ะ
อ่ะเมื่อกี้นี้อ่านคุณครูขอโทษค่ะถูกต้องค่ะต่อไป เปรมิกาค่ะเปิดไมค์ค่ะอ่านบรรทัดคำว่าข้างเคียงค่ะ
ข้างเคียงรับวังขึงขังสั่งน้ำ
เก่งมากค่ะต่อไปชุติการค่ะชุติการตำลึงค่ะ
เรื่องร้องเพลงเก่งจริงผิงไฟ
เก่งมากค่ะต่อไปค่ะณัฐนิชาค่ะณัฐนิชาอยู่ไหมเอ่ย อ้าวสุภกรดีกว่าสุภกรเปิดไมค์ค่ะสุภกรเปิดไมค์ อ่านบรรทัดคำว่าใส่กล่องค่ะ
ใส่กล่องมองดูใน เมืองไทยครับ
เก่งมากค่ะคนสุดท้ายนะคะ ทวดีค่ะทวดีค่ะเปิดไมค์ค่ะอ่านบรรทัดสุดท้ายค่ะไก่โต้ง ทวดีเปิดไมค์ค่ะ
เปิดอยู่แล้ว ธนวดีหรือเปล่าครับ
คุณครูขอเปลี่ยนใหม่เป็นจักรพงศ์ดีกว่า จักรพงศ์เปิดไมค์ค่ะลูก ไก่โต้ง
ครับ ไก่โต้ง คล้องเคงเกรงใจห่วงยาง
เมื่อกี้มีคนเขียนหน้าจอคุณครูมาใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูไปลบก่อนนะ
หนู
จักรพงศ์คะจักรพงศ์คุณครูขอให้จักรพงศ์อ่านตามคุณครูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เพลง
หึ
โครงเพลงอ่านตามคุณครูค่ะลูกโครงเพลง
โคลงเคลง
ใช่เกรง
เกรงใจ
คำสุดท้ายคือคำว่าห่วงใย
ห่วงใย
ถูกต้องค่ะไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามีรูปให้ด้วยนะคะ รูปก็คือ รูปแรกเราอ่านว่าอะไรคะที่ครูทำสีอยู่
ถัง ถังครับ
ถังถูกต้องใหญ่กว่าถังอ่านว่าอะไรคะ
โอ่งครับ
โอ่งถูกต้องค่ะ ด้านล่างค่ะ
เตียงครับ
เตียงถูกต้องค่ะ
งอยัง
อ้าวด้านล่างสุดท้ายค่ะอ่านว่า
พึ่งครับ
พึ่งครับรังพึ่งนะ
ครับ
รัง
เมื่อวานนี้นะ
ถูกต้องค่ะไปต่อเลยนะคะ
หิวเลย
อ้าวตัวพองพอง ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย
อ่างครับ
อ่าง
อึ่งอ่างผลไม้อันนี้คืออะไรคะ
มังคุด
ครับ
อ้าวอาหาร
กุ้งแห้งครับ
แห้ง
กุ้งแห้ง
สุดท้ายคือ
ทุ่งนา
รบกวนเด็กๆทุกคนปิดไมค์นะคะต่อไปนี้จะเป็นการอ่านแบบสะกดคำ
มังคุด ไปใน
คำแรกนะคะ ทุกคนปิดไมค์นะคะคุณครูเห็นใครยังมีคนเปิดไมค์อยู่เลยปิดไมค์นะคะแล้วอ่านหลังไมค์ตามคุณครูนะคะ
ลี
คำแรกเลยนะคะปริงปรอิงอปริงอ่านว่าปริง น้องนองอนองไม่โทน้องอ่านว่าน้องกลิ้งกรอิงอกลิงไม่โทกลิ้ง กลีเลี้ยงสะกดว่าลอเอียงอเลียงไม่โทเลี้ยง อ่านว่าเลี้ยงนะคะยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวไปต่อเลย ต่อไปค่ะคำว่าส่งเสียง สะกดว่าสอโองอส่งไม่เอกส่งสอเอียงอเสียงอ่านว่าส่งเสียง ร้องไห้ รอองอรองไม่โทร้องหอไอไหไม่โทให้อ่านว่าร้องไห้นะคะระวังลออะระวออะงอวังอ่านว่าระวัง แย่งชิงยอแองอแยงไม่เอกแย่งชออีงอชิงอ่านว่าแย่งชิงนะคะหลังจากนี้เดี๋ยวไปฝึกดูนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการ รู้ความหมายของคำนะคะการรู้ความหมายของคำนะคะเช่นคำว่าเกรงใจหมายถึงไม่อยากให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกลำบากเดือดร้อนรำคาญใจไก่โต้งหมายถึงคำเรียกไก่อูหรือไก่ตะเภาตัวผู้ขนาดใหญ่เดี๋ยววันหลังครูจะเอารูปมาให้ดูด้วยนะคะข้างเคียงหมายถึงที่อยู่ใกล้ๆขึงขังหมายถึงเอาจริงเอาจังแข็งแรงโครงเคลงหมายถึงโครงไปโครงมาเหมือนเวลาเรานั่งเรือค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ตำลึงหมายถึงชื่อพืชชนิดหนึ่งนะคะมีลำต้นพ้น พันกับสิ่งต่างๆได้นะคะกินใบได้และยอดนะคะเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ ใบตองหมายถึง ใบตองหมายถึงใบกล้วยผ่องใสหมายถึงสุขใส บริสุทธิ์แจ่มใส ผิงไฟ หมายถึงทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยการอยู่ใกล้ๆไฟ ต่อไปรังผึ้ง หมายถึงรังที่ผึ้งนะคะทำสำหรับอยู่อาศัยนะคะ นี่คือความหมายของคำนะคะ ในการที่เราต้องเรียนรู้ความหมายเพราะว่าเราต่อไปเราจะเรียนเรื่องของการแต่งประโยคนะคะ ไปต่อ คุณครูมีเรื่องเรื่องหนึ่งเด็กๆดูหน้าจอนะคะ เด็กๆอ่านนะคะ ยังไม่ต้องเปิดไมค์อ่านและจับใจความก่อนนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องลิงน้อย เด็กๆดูนะคะ ลิงน้อยเกาะอกแม่ ร้องครางด้วยความกลัว เมื่อเห็นคนแปลกหน้า เดินเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นปั้งปั้ง ลิงน้อยส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ ที่เห็นแม่ถูกยิงล้มลง และมันถูกดึงตัวไป คนใจร้ายบอกว่า จะเอามันไปเลี้ยง ลิงน้อยร้องไห้และคิดถึงแม่ นักเรียนสงสารสัตว์ที่ถูกพรากจากอกแม่ของมันตั้งแต่ เล็กไหมเอ่ย เราจะทำยังไงดี เด็กๆอ่านจบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใช้การตอบแชทนะคะ เด็กๆลืมการตอบแชทหรือยัง
ยังค่ะ
ยังนะคะ
ยังค่ะ
ยังครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูครับน้องมากวน ลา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 
คุณครูจะปิดมาทำไมอ่ะ คุณครูเป็น
โทรศัพท์อยู่
คุณครูปิดไมค์ทำไมอ่ะ
ครูปิดไมค์เหรอ
ใช่ ครูปิดไมค์
ไม่รู้ปันปันเราไม่รู้
แต่ครูปิดไมค์นะเนี่ย
ปิดมาอยู่ครับ
โทษค่ะ
ครูปิดมาอยู่ครับ
เยี่ยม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 ไม่ได้ยินเสียงครูใช่ไหมอ่ะพร้อมแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวให้พิมพ์คำตอบมาในแชทนะคะ คุณครูจะได้เช็คได้ว่าใครเป็นคนที่ตอบไวที่สุดนะคะ ใครเป็นคนที่ตอบไวที่สุดนะคะอ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วขอสติกเกอร์รูปยิ้มหน่อยค่ะ พร้อมแล้วขอสติกเกอร์รูปยิ้มหน่อย พร้อมแล้วขอสติกเกอร์รูปยิ้ม
ของผมไม่มีสติกเกอร์รูปยิ้มเลย
ไม่มีสติกเกอร์รูปยิ้มเลยเหรอ มีแต่ร้องไห้กับหัวเราะใช่ไหมลูก
ใช่
ไหนอะครับ
ของหนูก็ไม่มีค่ะของหนูมีแต่หัวใจ
เอาหัวใจก็ได้เอาหัวใจมาเลยหัวใจหัวใจ
ผมเอาแล้ว
โอเคโอเคนะคะคำถามข้อที่หนึ่งนะคะคำถามข้อที่หนึ่งถามว่า แม่ลิง แม่ลิง
คุณครูไว้ตอบคำถามไม่แชท
อะไรคะลูก
เออ
พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะ
คอมตัว พิมพ์เอา
ทำแล้ว
คุณครูถามข้อที่หนึ่งนะคะคนแปลกหน้าทำอะไรกับแม่ลิง คนแปลกหน้าทำอะไรกับแม่ลิง พิมพ์คำตอบมาเลยค่ะลูก คนแปลกหน้าทำอะไรกับแม่ลิง
ไม่ทันคนที่สอง
เย่ผมคนที่หนึ่งเย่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 คนที่
คนที่สาม คนที่สามฮะ
คนแปลกหน้าก็คือคนแปลกหน้ายิงแม่ลิงใช่ไหมคะ คนแรก
ใช่ค่ะ
ที่ตอบถูกคือนภัสสรถูกหรือไม่
ฮะ วัด
อ่ะนภัสสรนะคะ
ผม มันขอไม่ตอบดีกว่าตอบในคอมไม่เป็น
เย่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 
อ่ะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องฝึกการสะกดด้วยเนาะเวลาพิมพ์มานะคะเก่งนะคะอย่างนี้ก็เก่ง
ปันยังพิมพ์ในคอมไม่เป็น
ต่อไป ข้อที่สองพร้อมแล้วนะคะข้อที่สองถามว่า คนแปลกหน้าใช้อะไรยิงแม่ลิง
คุณครูคะหนูพิมพ์ไม่เป็น
คนแปลกหน้าใช้อะไรยิงแม่ลิง
ครูแมวครับพิมพ์ยังไงอะครับ
คุณครูคะหนูพิมพ์
เวลาพิมพ์ใช่ไหมลูกเด็กๆอ่ะก็ไปเลือกตรงแชท
เป็นค่ะ
คุณครูแมวพิมพ์ตรงไหนคะ
เด็กๆก็ไปเลือกตรงแชท
ไม่แชท
คนที่ อะไรเนี่ย ปินคือยิงเหรอ
ตุ้ม
ไม่ต้องไม่
ปืนนั่นเป็นปิน
พิมพ์ผิด
คน
ใครพิมพ์ยี่เนี่ย
คนแรก
อ้าวเดี๋ยวคุณครูเช็คก่อนใครคือคนแรกชุติการชุติการคือคนแรกที่ตอบถูกนะคะชุติการ ใช้ปืนยิงนั่นเองคำถามข้อที่3ค่ะคำถามข้อที่3คุณครูถามว่า ลิงน้อยนะคะส่งเสียงร้อง
อะไร
พิมพ์ไม่เป็นนะ
แล้ว
ตอบ
ลิงน้อยเนี่ยมีความรู้สึกยังไง
คอมมาสิ
ไหน
ในการส่งเสียงร้อง
ให้พิมพ์ตอบ
พิมพ์ตรงไหน
นี่ในคีย์บอร์ด
เออรู้แล้ว
พอเสียงดังปั้งปั้งลิงน้อยรู้สึกยังไงเอ่ย
พิมพ์ในคีย์บอร์ด
กรู
ไปพิมพ์นะ
เสียใจหรือเปล่า
หนังสือ
โอ้กูเปิดไมค์ยัง
เดี๋ยวให้รู้
ค่อยๆพิมพ์ลูกสะกดให้ถูก
ปันปันนะเปิดไมค์นะ บอกครูว่าไงปันปันยังพิมพ์เป็นครูว่าไง
ลิงน้อยรู้สึกยังไงเอ่ย
มันบอกแล้วคุณครูก็ไม่ตอบ
ตอบว่าลิงน้อยรู้สึกยังไง
ไม่ได้ตอบ
เสียใจหรือเปล่า
ลิงน้อยรู้สึกยังไง
ตอบไม่ได้
พิมพ์
ยังไม่มีคนตอบถูกเลย
โอ้ย
ครูคะพิมพ์ตรงไหนคะน้องบัวพิมพ์ไม่ได้ค่ะ
พิมพ์ไม่ได้หรอคะกดไปที่แชทนะคะ CHAT
หลานเขาพิมพ์
มั่วไม่จะคนบอกเลย
กดไปที่แชทเนาะกดไปที่แชทนะคะ
มีกูพิมพ์เป็นอยู่หลายคน
แล้วก็มีแท็บ Message นะคะ
ก็พี่เป็นตัวติดต่อเลยตัวนึง
พิมพ์ผิดครับ
ต้องทำไมไหน
ตัวอ่าน
กูจำอะไรหรอก
เอา
เสียยิง
โอ้ข้อที่ 3นะคะ
เดี๋ยวอ่านคำถามไป
กูก็พิมพ์ไม่ละกูพิมพ์ไม่
ลิงน้อยคุณครูเฉลยเลยนะคะข้อนี้ไม่มีใครได้นะคะลิงน้อยรู้สึก ตกใจ ตกใจ ที่
แม่
แม่ถูก
แม่มาสอนน้อง
ยิง ต่อไปคำถามข้อที่4ค่ะนะคะ คำถามข้อที่4คุณครูถามว่าสรุปว่าแม่ลิง
โอ้
ตายหรือไม่ตาย แม่ลิงตายหรือไม่ตาย
เละไปแล้วว่าบัว
พิมพ์มาเลย
แต่ว่า
โอ้ย แล้วเร็วเร็ว
คือไปกดโดนอะไรไม่รู้ไปแบบนี้อีกแล้ว
ธนบดีตอบมาแล้วชุติการตอบมาแล้ว
เออ
พัฒสอนตอบมาแล้ว
ที่จริงเองก็ไม่ นะ
อ้าวอ
น้องบัวเขากดให้ใครอ่ะ
อะไรหนูไม่ได้กด
ปฏิญญาอนี่คืออะไร อ <laughs> นี่คืออะไรเอ่ย นะคะคุณครูเฉลยในข้อนี้นะคะสรุปก็คือแม่ลิง ตายนั่นเองนะคะต่อไปเป็นคำถามข้อสุดท้ายนะคะคำถามข้อสุดท้าย คุณครูถามว่าคนแปลกหน้าต้องการเอาลูกลิงไปทำไม คนแปลกหน้าต้องการเอาลูกลิงไปทำไม นภัสสรขาดวรรณยุกต์อะไรเอ่ย
โอ้ยลืม
นภัสสรไวแต่ยังพิมพ์ผิดนะ อ้าวข้อนี้คนที่ได้นะคะคือธนบดีเพราะธนบดีเนี่ยพิมพ์ถูกและก็ตอบถูกด้วยนะคะ ธนบดี นะคะนะเด็กๆคะคุณครูขอสรุปเลยนะคะมาตราแม่กงคือมีตัวพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะลูก
งองู
งองูค่ะ
งองูตัวเดียวเท่านั้นนะคะเราเรียกว่ามาตราแม่กงวันนี้นะคะหลังจากนี้คุณครูจะส่งลิงก์การบ้านใน Google Form ให้เด็กๆไปทำแบบทดสอบทั้งหมด8ข้อด้วยกันนะคะแล้วคุณครูจะดูซิว่าใครได้คะแนนสูงสุดโอเคไหม
โอเคค่ะ
ครูขอจบคลาสเท่านี้นะคะแล้วเด็กๆก็จะได้
เขียนผิดตลอด
พักรับประทานอาหารนะคะ
ที่ชอบพิมพ์พิมพ์
วันนี้คุณครูขอให้กันนภัส
เสียงลมใคร
ขอให้กันนภัสเป็นหัวหน้าห้องบอกเพื่อนๆว่าทั้งหมดทำความเคารพเด็กๆก็จะบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะพร้อมกัน
เสียงพัดลมใคร
โอเคไหมคะ
อากินอ่ะ
กันนภัสค่ะกันนภัสเปิดไมค์ค่ะ
คุณ
ทุกคนเปิดไมค์กันนภัสเป็นหัวหน้าห้อง
แมว
กันนภัสบอกทำความเคารพค่ะ กันนภัสบอกทำความเคารพค่ะ
คุณครับ ขอบคุณ
พร้อมกัน1 2 3ขอบคุณ
แมว
เก่งมากนะคะวันนี้นะ
ครับ
ให้อร่อยนะคะเด็กๆสามารถออกจากห้องซูมนี้ได้ค่ะหลังจากนี้
ไม่ใช่ไหมคะ
คุณครูจะเสกเป็นแม่มดให้เด็กๆนี้แล้วนะคะ
คุณจะเสกให้พวกเราออก
พร้อมแล้ว 5 4 3 2 ว้า